โอเคนะครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BANK BANK นะครับผม วันนี้ในเกม Rage of Demon King นะครับผมและวันนี้นะเราจะมาสุ่มตู้กุญแจตรงนี้นะ ในที่สุดผมก็ดองครบ 40 อันแล้วโดยกิจกรรมเนี่ยผมแนะนำให้ดองแค่ 40 อันเท่านั้นแต่กิจกรรมกุญแจ เพราะว่าเราจะมาหมุนนะครับเพื่อเลือกตัวละครเศษแดงกันนะครับผม ก็ก่อนอื่นนะก่อนจะไม่หมุนเนี่ยผมขอหมุนกิจกรรมตรงนี้ก่อนนะครับผมก็มีอยู่ 8 อันนะก็หมุนเล่นไปเลย โป๊ะ ฮะได้อะไรเมื่อกี้ ช่างมันนะครับผมไม่ได้ของด้านบนนะถ้าได้ของด้านบนมันจะหายไป ได้เหรียญนะ ก็เป็นของฟรีที่ผมได้มานะครับผมแล้วก็ไปหมุนเล่นๆนะ ไม่ได้อยากเก็บอะไรขนาดนั้น โอเค ให้ดีก็แบบออกของด้านบนหน่อยจะดีมากแต่ไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับผม ไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะว่าคีย์หลักของเราวันนี้ก็คือตู้กุญแจนะครับผม โป้ง ดอกสุดท้าย แปะ เหรียญ โอเคครับผมได้เวลาหมุนตู้กุญแจ โอเคก็ดองมานานนะ เอากุญแจนี่ผมดองมาโคตรนานเลยนะเนี่ยเจ้ากุญแจในตู้นี้เนี่ยบอกเลย ก็ได้เวลาหมุนกันแล้วนะครับผมไป เรียกว่าเป็นการเปิดกุญแจ 40 ดอกแรกของสายฟรีนะดีนี้นะครับผมก็ จะบอกว่าสายฟรีไม่ได้เติม 35 บาทนะครับผมก็ ตามนั้นนะครับผม ไปเลย 10 ดอกแรก ปั๊บก็ให้โอ้โห โคตรเกลือ 10 ดอกต่อมา ปั๊บอุ้ยสวย คอมมาทองมาครับผม สวยครับ ไปต่อครับขอคอมมาทองอีก ไม่เป็นไรครับเราหวังจะการันตีได้ครับ เป้าโอ้คอมมาทองอีกแล้วสวยครับ คุยกันยาวอย่างนี้คุยกันยาว แล้วการันตีไปครับผม แล้วไปครับผม โอเค ก็หมุนประมาณนี้นะ โอเคก็กล่องการันตีนะผมจะยังไม่สุ่มแล้วกันนะครับผมสุ่มเลยดีวะ สุ่มเลยแล้วกันนะครับผม เลือกเป็นอสูร ได้เศษอสูรมานะครับผมเอ้ยแต่ใกล้ใกล้ได้ครบแล้วปั๊บก็ให้เอ็นมุ SR อันนี้เนี่ยผมน่าจะเก็บไว้ก่อนนะครับผมมันสามารถดองได้นะสำหรับตรงนี้ ก็น่าจะไปที่กิยูนั่นแหละครับแต่ว่าขอเก็บกิยูก่อนตอนนี้กิยูผมมัน มีอยู่5ดาวนะครับผมมีแค่5ดาวเท่านั้นซึ่งเดี๋ยวจะได้ดาวจากตรงนี้นะครับผม นี่ครับผม เมื่ออัพถึงเลเวล9นะครับผมก็จะได้เศษมานะครับ50เศษนะเนี่ยที่เลเวล8 20เลเวล9 30ก็เป็น50นะ พอทำดาวได้แล้วก็ ทำเป็นดาวฟ้าด้วยจากการแลกจากใน นี่ครับผมองุ่นนะเก็บในเดือนนี้ นะครับผมแล้วก็หาอีกตัวหนึ่งนะครับจะได้ทำเป็น4ดาวฟ้านะก็ประมาณนี้นะ ก็ตอนนี้ผมก็ดองตั๋วทองได้90ใบแล้วนะครับผมเพื่อจะหมุนหากิยูด้วยนั่นแหละครับผมก็ดองไว้ก่อน คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะมาหมุนให้ดูนะครับผมสำหรับกิจกรรมกุญแจตรงนี้สายฟรีสามารถหมุนได้ดองกุญแจเอาไว้สำหรับนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ